ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสิบ เอ่อ สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เราก็ได้ใช้ชุดนี้นะครับผม มีหนึ่งหุงข้าวใช้หม้อหุงข้าว สี่ร้อย วัตต์นะครับผม ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หุงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีซักผ้าใช้เครื่องซักผ้าขนาด เจ็ด กิโลนะครับผม สองครั้งด้วยกันนะครับผม วันนี้เราซักถึงสองครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เหลือไฟนะครับผม สังเกตตัวต่ำต่อเต็มตัดนะครับ คือแบตเตอรี่ของเราเน่ะเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยนำ นำไฟที่เหลือนะครับผม นำมาต่อเข้าเบรกเกอร์ มาต่อเข้าตัวต่ำต่อเต็มตัดนะครับ เพื่อจะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่เรานำมาฟื้นฟูนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด หกจุดสาม แอมป์นะครับผม ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงน้ำกลั่นนะ นะครับ มันจะเดือดหมดทุกช่องเลยนะครับผม ผมใช้ ใช้กระแสการฟื้นฟูนะครับ ก็โวลต์ โวลต์ต่ำอยู่ที่ สิบหกจุดสอง นะครับ โวลต์สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ นี่ครับ ผมก็ปล่อยให้มันเดือดแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องการความเร็วนะครับ คำดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มีความอุ่นเล็กน้อยนะครับผม สังเกตตรงน้ำ น้ำกลั่นนะครับ ดูครับ ผมต้องการสลายซัลเฟตให้ไวที่สุดนะครับผม ก็เลยฟื้นฟูเร็วนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ก็ทำการฟื้นฟูอยู่นะครับผม นี่คือโมดูลการฟื้นฟูนะครับ ดูความเดือดของน้ำกลั่นนะครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้มีปฏิกิริยาหมดทุกช่องนะครับ แบตเตอรี่เก่านะครับผม นำมาฟื้นฟูใหม่ ถ้าไม่มีช่องใดช่องหนึ่งตันนะครับ ก็สามารถฟื้นฟูได้นะครับผม นี่ผมใช้ตัวนี้นะฟื้นฟู เป็นเหมือนกับ เอ่อ พันกระแทกนะครับผม ดูครับ เขาจะโวลต์สูงโวลต์ต่ำโวลต์สูงโวลต์ต่ำนะครับ ดูน้ำกลั่น ดูน้ำกลั่นโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ นี่คือแบตเตอรี่ เรากำลังฟื้นฟูอยู่ ทำการชาร์จอยู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆนะครับผม ลูกนี้นะ แล้วก็ลูกนี้ก็เต็มหมดแล้วนะครับผม ดูครับ ไฟมันเหลือครับผม กระแสการชาร์จมาจากแผงโซล่าร์เซลล์นะ ตอนนี้ผลิตเห็นมาได้ประมาณ สิบ แอมป์นะครับผม สิบ แอมป์ แล้วก็โวลต์ peak สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก นะครับผม กระแสการชาร์จมันเยอะไง ก็เลยนำมาฟื้นฟูนะครับ ตัวนี้ถามว่ามีปฏิกิริยาไหมมีนะครับผม ตัวนี้ฟื้นฟูกลับมาใช้ใหม่ได้ ผมฟื้นฟูมาได้อยู่แบตเตอรี่ผมฟื้นฟูมาได้นะ ลูกนี้ หนึ่ง ลูก สอง ลูกนะครับผม สาม ลูก สาม ลูกแล้วนะครับ คือผมสามารถทำแบตเตอรี่เก่าให้กลับมาใช้งานใหม่ได้นะครับผม ได้ประมาณ สาม ลูกแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ที่มันเราเปลี่ยนออกจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็เราเอาทิ้งอย่างนี้ครับผม นำมาชาร์จใหม่ ผมชาร์จด้วยตัวนี้นะ ดีเลย์ต่ำต่อเต็มตัด เขาจะเป็นเหมือนกับโมดูลพันกระแทกนะครับผม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เขาจะยิงคลื่นครับ กึด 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 นะครับ ฟังเสียงครับ อันนี้ที่ผม ที่ผมตั้งโวลต์สูงนะ เพราะว่าผมต้องการให้ฟื้นฟูเร็วๆนะครับผม คือไม่อยากรอเวลานะครับ เสียเวลา ถ้าแผ่นธาตุพังก็ไม่เป็นไรนะครับผม ทิ้งเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ลองทดสอบดูเฉยๆนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ผลที่ได้ก็คือได้นะครับผม ก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าบางลูกฟื้นฟูมาไม่ได้ สังเกตตรง สังเกตตรงรูน้ำกลั่นตรงนี้นะครับ ถ้ารูน้ำกลั่นมัน มันไม่มีปฏิกิริยานะครับผม ก็แสดงว่าแบตตันนะครับ ทิ้งได้เลย เพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้น่ะ เราไปยิงเซลล์ไม่ได้นะครับ มันเล็กเกินไปนะครับผม ผมแนะนำให้ทิ้งไปเลย ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่ะ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาจะมีการยิงเซลล์ ยิงเซลล์แต่ละเซลล์ เพื่อว่านำกลับมาใช้ใหม่นะครับผม เพราะว่ามันยังมี ถ้าแผ่นธาตุดีนะ ถ้าแผ่นธาตุไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันใหญ่ไง แต่ว่าแบตเตอรี่ลูกน้อยๆอย่างเงี้ยนะ นะ จะเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กอย่างเงี้ย ก็ถ้ามันตันมันชาร์จแล้วมันไม่มีปฏิกิริยาช่องนึงเงี้ย ทิ้งเลยครับผม เพราะว่ายังไงเขาทิ้งอยู่แล้ว ลูกละไม่กี่บาทครับ ประมาณบางร้านก็สองร้อย บางร้านก็ แล้วแต่ร้านเขาคิดราคาเอาครับ โอ้มาดูแบตเตอรี่ลูกนี้ครับ แบตเตอรี่ลูกนี้มีปฏิกิริยาเยอะเลยดูดิ เดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ชมนะครับ ว่ามัน ว่ามันมีปฏิกิริยายังไงนะ ผมปิดแล้วนะ ปิดการฟื้นฟู ตอนนี้โวลต์ยืนโวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับ drop ลงเหลือ สิบสองจุดเก้า สิบสองจุดแปด อ้าว นิ่งแล้ว อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด นะครับ เรามาวัดค่ากัน วัดวัดค่าด้วยตัวนี้นะ เครื่องเช็คสุขภาพแบต เราถึงจะรู้ว่าเราฟื้นฟูแล้วเราได้อะไร เราชาร์จแล้วเราได้เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับผม ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ แบตเตอรี่เก่าแต่ว่านำมาฟื้นฟูได้ด้วยระบบโซล่าเซลล์นะ ผมไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะ คือเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เอาละครับ เรามาดูมาดูค่าของเขานะครับ ที่ผมชาร์จไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะ แต่ว่าผมยิงโวลต์สูงนะ ผมยิง สิบห้า โวลต์ถึง สิบเจ็ด โวลต์นะครับผม ผมต้องการทราบว่ามันได้ผลไหมนะครับ ผมจะตั้งค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันเป็น เขาเขียนระบุไว้ว่า หนึ่งร้อยห้า นะครับ โอเค กด Enter ครับ นี่ครับ ค่าโอห์มลดลงนะผม ที่ผมวัดตั้งแต่ตอน ตอนที่ก่อนที่ผมนำฟื้นฟูนะ สามสิบแปด โอห์มนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด โอห์ม แล้วก็ขึ้นว่า perfect ขึ้นว่าดีนะครับผม แสดงว่าเราต้องกระตุ้นไปอีกนะครับ ให้ค่าโอห์มตัวนี้ต่ำที่สุดนะครับผม ต่ำที่สุดเขาจะทำ ต่ำที่สุดที่เราจะทำได้นะครับ ตรงนี้ ตรงโวลต์นี้ไฟยังอ่อนอยู่นะครับผม โวลต์ไม่แข็งพอ มันยังเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ปกติแบตเตอรี่ไฟดีๆ เต็มๆดีๆเนี่ยต้องประมาณ สิบสองจุดเก้า นะครับผม ยืนโวลต์ที่ สิบสองจุดเก้า น่าจะดี ตอนนี้เราได้แค่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังถือว่า perfect นะครับผม ยังถือว่ายังกำลังดี เริ่มดีแล้ว ส่วนหน้า ส่วนหน้านี้นะครับ ได้มา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผม ขึ้นว่า perfect สมบูรณ์แบบนะครับ ตัว แอมป์ นะครับผม หรือว่าตัวค่า ซี ซี เอ นะครับ ค่า ซี ซี เอ ตอนนี้เราทำได้ หนึ่งร้อยเก้า ซี ซี เอ นะครับ โอ้ ถือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ เราสามารถฟื้นฟู หรือทำการชาร์จด้วยโมดูลตัวนี้นะครับ ได้ผลนะครับเนี่ย ได้ผล แต่ว่าผมจะชาร์จไปอีกนะ จนกว่า จนกว่าเราจะพอใจนะครับ แต่ว่าต้องนั่ง ต้องนั่งคุมโวลต์นะครับ ต้องนั่งคุมแบตเตอรี่นะครับผม ถ้าทำอย่างผมนะ จะทำแบบยิงกระแสสูงๆนะครับผม อันนี้ผมยิงกระแสสูงๆไง ต้องการความเร็ว แผ่นธาตุผมไม่ได้สนใจนะครับผม เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่เขาทิ้งแล้วนะครับ ผมลองดูเฉยๆว่ามันจะฟื้นฟูได้ไหม ดูครับ ดูโวลต์ครับ อันนี้คือโวลต์นะ สิบห้า โวลต์ สิบเจ็ด โวลต์นะครับผม ผมยิงกระแสเข้าชาร์จเข้าตรงนี้เลยนะ ดูน้ำกันมันมีปฏิกิริยานะครับ ดูครับ ดูน้ำกลั่นผุดขึ้นมานะครับ เซลล์แต่ละเซลล์ต้องมีน้ำกลั่นผุดขึ้นมานะครับผม ถ้าเซลล์ไหนไม่มีน้ำกลั่นผุดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า แบตเตอรี่ตันเสียนะครับผม ไม่ต้องไม่ต้องเอามาฟื้นฟูทิ้งเลย ส่วนน้ำกลั่น น้ำกลั่นเราแกะฝาออกแล้วใช่ไหมครับผม แกะฝาแบตเตอรี่ออก เราใช้ งานน้ำกลั่นพวกนี้มันอันตรายนะครับ ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับผม ถ้ามีนะ แต่ว่าแว่นตาเนี่ยต้องสวมใส่นะครับผม ป้องกันไว้ก่อน เผื่อมันกระเด็นเข้าตานะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำกลั่นนะครับผม ผมใช้สลิงตัวนี้นะ เวลาเราแกะฝาครอบของแบตเตอรี่แต่ละลูกออกนะ มันจะเป็นฝาครอบแบบนี้ เขาบอกว่าห้ามแกะห้ามแกะนะแต่ว่าผมไม่ได้สนใจ ผมเป็นนัก DIY ผมก็แกะออกนะครับผม แกะฝาครอบตัวนี้ออกนะ เขาจะเขาจะติดกาวไว้อย่างหนาเลย ผมแกะออกแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ แกะออกปุ๊บ ตัวนี้ไม่มีจุกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือยแบบนี้เลย ผมก็จะทำการเติมน้ำกลั่นเข้าไปก่อนนะครับ ผมแนะนำให้เติมน้ำกลั่นนะครับผม ไม่แนะนำให้เติมน้ำกรดนะครับ แนะนำให้เติมน้ำกลั่นเท่านั้น เพราะว่ากรด กรด ที่มันหายไปน่ะ เขาไปเกาะในแผ่นธาตุนะครับ ที่เราชาร์จเอาค่าโอห์มต่ำๆเนี่ย เพราะว่าเราต้องสลาย น้ำกรดออกมาให้หมดจากแผ่นธาตุนะครับ ถ้าเราสลายออกได้มากเท่าไหร่ ค่าโอห์มก็จะต่ำลง แบตเตอรี่เราก็จะสุขภาพดีนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวจากการทดลองนะครับ จากการทดลองหลายๆคลิป อันนี้ผมก็ปล่อยให้เขา ชาร์จกระแสสูงๆนะครับผม ผมยิงกระแสสูงๆนะครับ ดูดิครับ เพราะว่าตัวนี้มันปรับแอมป์ไม่ได้ไงครับ อ่า เพื่อนๆเห็นตรง ตรงเครื่องชาร์จที่เขาสามารถปรับแอมป์ได้ไหมครับ แต่ว่าโวลต์ต่ำ แต่สามารถปรับกระแสได้นะครับ นั่นแหละครับผม แต่ว่าอันนี้ผม ผม ก็เลยใช้กระแสสูงๆครับผม ผมต้องการแอมป์สูงๆ ตัวนี้ก็เลยปาเข้าไปตั้ง สิบเจ็ดโวลต์นะครับ แค่ คุม นั่งคุมว่ามันมีความร้อนไหมนะครับ ถ้ามีความร้อนเยอะๆผมก็จะหยุดทำนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ยัง ถ้าเราใส่โวลต์เยอะๆน่ะ แบตเตอรี่ต้องมีความร้อนอยู่แล้วนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็น เวลาเราดึงไฟ ดึงไฟขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็เอาไป short circuit กันไหมครับ แล้วมันจะเกิดความร้อนนั่นแหละ ปลายสายไฟจะเกิดความร้อนนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ขั้วบวก ขั้วบวก ขั้วลบ เขาก็จ่ายกระแสเข้ามา มาเจ็บอยู่ในแผ่นธาตุ ที่สามารถเก็บไฟได้นะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ แต่ว่าผม แต่ว่าผมชอบฟื้นฟูดูดิครับ ฟื้นฟูได้ หนึ่ง สอง ลูกนี้กำลังฟื้นฟูอยู่ กำลังชาร์จอยู่ แต่ว่าลูกนี้อ่ะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาใช้งานได้สูงนะครับ เอามาไว้เป็น ใช้ในระบบแสงสว่างนะครับผม ใช้ชาร์จมือถือ ใช้ชาร์จ power bank ได้นะครับ ตัวนี้นะ เอาไปใช้กับหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ผมก็ใช้ชุดนี้นะ เมื่อคืนนี้ผมใช้แบตเตอรี่นะ ห้า ห้า แอมป์นะครับ ลูกนี้ก็ ห้า แอมป์ ต่อขนานเข้าหากันก็เป็น สิบ แอมป์ใช่ไหมครับผม ผมก็เปิดหลอดไฟกับชาร์จมือถือนะครับ มีหลอดไฟ สิบ วัตต์นะครับผม สิบสอง โวลต์ ก็ใช้งานได้ถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับ โอ้ ใช้งานได้ดีนะครับ เราเอาของเก่ามารีไซเคิลนะครับ ส่วนท่านใดจะ จะบริจาคให้ผมก็ได้นะครับผม ส่งมาให้แอดมินก็ได้นะครับ เป็นแบตเตอรี่เก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผม ติดต่อมาผ่านช่องทางข้างล่างลิงก์ใต้ YouTube เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากบริจาคนะครับ ผมรับนะครับผม รับยินดีรับนะครับผม บริจาคมาได้เลยนะครับผม แบตเตอรี่เก่านะครับ ผมจะเอามาฟื้นฟู ฟื้นฟูเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปทำในระบบแสงสว่าง เพื่อจะเอามาใช้ในครัวเรือนนะครับผม เนี่ยครับ เป็นแบตเตอรี่เก่าๆเงี้ย เผื่อท่าน เอฟ ซี ท่านใดมี <laughs> แต่ว่าเสียค่าส่งแพงหน่อยนะครับ <laughs> ค่าส่งเนี่ยผมว่าปาเข้าไป สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ ลูกหนึ่งนี่โอ้โห หนักเช่นกันครับนะ วันนี้ไฟเราเหลือนะครับผม ดูดิครับ ไฟในแผงโซลาร์เซลล์ผมเหลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับผม นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับผม นับจาก นับจากเวลานี้ไปนะครับผม ไฟมันเหลือแล้วครับผม โห ผลิตไฟได้ ดูครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงอยู่ข้างล่าง อีกอยู่บนหลังคาอีก หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ เป็นระบบ สิบแปด โวลต์นะครับ หุงข้าว หุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟ สองร้อย นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สี่ร้อย วัตต์ ตอนนี้ผมหุงข้าวไปประมาณ ห้ารอบแล้วนะผม ห้า ครั้งนะครับ ผมใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นการแปลงไฟเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หุงข้าวมา ห้า ครั้งแล้วนะผม ใช้เครื่องซักผ้ามาอีกขนาด เจ็ด กิโลนะ ซักมาแล้วประมาณ สามสิบสอง ครั้งนะครับผม เพราะว่าวันนี้เราซักไปด้วยกัน สอง ครั้งนะครับ ไฟที่เหลือๆก็เหลือครับผม ไฟเหลือ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ดูครับ ผมตั้งต่ำตัดเต็มต่อไว้มันก็จะกระพริบอย่างนี้ครับผม ดูโวลต์ตรงนี้นะ อันนี้โวลต์ตรงแบตเตอรี่นะ ตรง charger นะ ตรง charger นี่คือโวลต์ตรงแบตเตอรี่สองลูกนี้นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แอมป์ เวลาผมดึงโหลดไปใช้กับเครื่องซักผ้านะครับ โวลต์ โวลต์ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด นะครับผม ก็เราใช้ไฟแค่นิดเดียวนะครับผม อืม แล้วก็ทำการชาร์จเข้าเร็วมากนะครับ แผงเยอะ โอ้เรามาดูตรงแบตเตอรี่ที่เราฟื้นฟูกันอยู่ครับ มาคำดูก่อนครับผม ใช้ระบบสัมผัสก่อน ใช้ระบบสัมผัสนะครับ โอ้ ตัว ตัวนี้มีความอุ่นๆแล้วครับผม มีความร้อนแล้ว ถ้ามีถังน้ำนะครับ น่าจะหาถังกระมังน้ำมาไว้ เพื่อลดคลายความร้อนนะครับ มาดูปฏิกิริยากันครับ แบตเตอรี่ที่เราทำการฟื้นฟูครับผม ฟื้นฟูกลับมาใช้งานใหม่ได้ครับ นี่ครับแบตเตอรี่เก่านะ ตัว ดีเลย์ต่ำต่อเต็มตัดนะครับผม ใช้งานได้เวลาฟื้นฟูมันจะกระแทกนะครับผม แล้วก็ปรับ ปรับโวลต์สูงได้นะครับ ปรับโวลต์สูงได้ แล้วก็สามารถปรับโวลต์ต่ำได้นะครับผม ข้อดีของเขาคือว่าสามารถปรับโวลต์ต่ำได้ ดูดิครับ โอ้โห น้ำเดือด น้ำเดือดครับ ครับ สำหรับคลิปการฟื้นฟูแบตเตอรี่ ก็ขอจบคลิป stream ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แต่ผมก็จะทำการฟื้นฟูนั่งคุม เอ่อ ระบบไฟไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะเสร็จกระบวนการนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับการฟื้นฟูแบตเตอรี่แบบ DIY นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม